แฟนๆคอบอลคาเฟ่ครับแม่การเชียร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนี่มันมันจริงๆนะฮะ <laughs> คราวที่แล้ว โอ้ พวกพลี่ยังได้เฮอยู่เลยนะฮะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาสัปดาห์นี้กลายเป็นลิเวอร์พูลแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านซะงั้น ส่วนแมนยูบุกชนะซาแฮมป์ตันสวยงามนะฮะ 3-0 แหม่สวิงกันพอดี <laughs> โอ้โลกโซเชียลลุกเป็นไฟกันอีกครั้งโอ้คู่นี้เขามันจริงๆนะ คุณทีผมทีนะฮะคู่ลิเวอร์พูลนี่นะแมวก็นั่งดูอยู่นะซาร่านี่เล่นต่ำกว่ามาตรฐานนะโซบอสไลน์นี่ส่งบอลแม่งไม่มีน้ำแบบน้ำหนักขัดกันเกินนะฮะอย่างไรก็ตามก็ต้องชม เจ้าป่าด้วยนะฮะเล่นเกมรับดีมีระเบียบวินัยเนียบเลยนะนูโน่เอสปิริโตซานโต <laughs> แม่ตอนคุมสเปอร์ไม่เห็นดีงี้เลยโอ้โหแสบจริงๆนะฮะฟอเรสต์นี่4นัดไม่แพ้ใครนะขึ้นมาที่5แบบดื้อๆเลยนะส่วนลิเวอร์พูลเอานะแพ้แต่ก็ยังเป็นรองจ่าฝูงแต่ว่าตามแมนซิตี้3แต้มละ แมนซิตี้นี่ก็แสบจริงโดนมาแต่หัววันแต่ว่าก็มาปุ้งปั้งเลยฮะแล้วใครล่ะฮะฮาแลนด์โอ้โหน้าแมวถือว่าฮาแลนด์นี่เป็นคนที่ใจดำมากนะฮะ ชาวบ้านเขายิงกันไปคนละ3ประตูเนี่ยพวกดีอาร์สจอห์นดูแลนมาดูเอเก้เอมเบลโมซาร่าโยเนวิซ่านี่มึง4นัดยิง9ลูกเลย1 3 3 2ทำลายสถิติเวลูนี่4นัด8ลูกไปแล้วมึงทำลายทุกสถิติเลยฮะแล้วที่สำคัญ โอ้โห game manager น้าแมวไม่เคยเอาฮาแลนด์ไม่เคยซื้อฮาแลนด์เลย15ล้านปอนด์กว่า <laughs> ขอให้เป็นกัปตันคูณแต้มกันสนั่นหวั่นไหวนี่โดนทิ้งไปเป็น100แต้มแล้วโอ้โห เละ ส่วนแมนยูนี่จุดเปลี่ยนก็คือการที่คาร์มรอนอาร์เชอร์ยิงจุดโทษไม่เข้านั่นเองครับถ้าเซานำก่อนนี่ไม่รู้จะกลับมาได้หรอแล้วก็ไปได้ท้ายครึ่งแรก2ลูกเลยนะฮะเดลิกแรดฟอร์ดอยู่ดีๆครึ่งแรกนำ 2-0 ซะงั้นแล้วการนาโชก็มาปิดท้ายใน ช่วงท้ายเกมนะฮะแม่ไม่น่าเชื่อนะหวานเจี๊ยบเลยเอเวอร์ตันเซ็งอีกแล้วนำ 2-0 แพ้ 3-2 นะ2นัดติดเลยฮะคราวนี้โดนแอสตันวิลล่าเล่นงานก็กลายเป็นทีมที่2ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะที่คุณนำ 2-0 แล้วกลับมาแพ้2นัดติดต่อกันนะทีมแรกที่ทำสำเร็จไม่อยากทำหรอกนะฮะก็คือบอร์นมัธนะ ก็เมื่อปี 2022 ช่วงตุลาพฤศจิกายนนะฮะเคยนำ2ลูก2นัดเลยแล้วก็แพ้ทั้ง2นัดคู่อื่นนะฮะไบรตันเสมออิปสวิช 0-0 นะฮะพาเลซเสมอเลสเตอร์ 2-2 ฟูลแลมเสมอ 2-2 เหมือนกันนะฮะพาเลซเสมอเลสเตอร์ 2-2 นะฮะบอร์นมัธเนี่ยแพ้เชลซี0-1นะอีวานเนลสันยิงจุดโทษไม่เข้านะ ก็ จะยันอยู่แล้วปรากฏไงอะไปเจอท้ายเกมนะอินคุณคู่ฟูลแลมเนี่ยเสมอเวสต์แฮม1-1นะฮะ ก็ในตอนนี้นี่แมนซิตี้12 แต้มเต็มเลยฮะลิเวอร์พูล9แต้มเลสเตอร์พาเลซอิปสวิชวูฟเซาแล้วก็เอเวอร์ตันยังไม่ชนะใครนะฮะโดยเฉพาะเอเวอร์ตันกับเซานี่ยังไม่มีแต้ม แมนซิตี้ก็เต็ง1นะ11จ่าย10นะอาร์เซนอล8จ่าย15ลิเวอร์พูล1จ่าย6ครึ่งละแมนยูโดนหั่นเหลือ66-1เชลซีโดนหั่นเหลือ28-1นะฮะเซาเต็ง1ตกชั้นนะเลสเตอร์เต็ง2อิปสวิชเต็ง3เอเวอร์ตันนะ8จ่าย11เองเป็นเต็ง4วูฟเต็ง5นะฮะ2จ่าย5ดาวซันโวแน่นอนฮาแลนด์8จ่าย1โอ้ยิงไป9ลูกแล้วตายกันพอดีซาร่า1จ่าย12เป็นเต็ง2วันนี้สเปอร์กับอาร์เซนอลนั่นหมายว่าสเปอร์สมบูรณ์ขึ้นนะได้โซลันกี้ได้มิกกี้แวนเดเวนกลับมานะฮะแต่บิซูมาดันไปเจ็บแต่ไม่เป็นไรกลางเยอะอยู่แล้วโซลันกี้โซนแมดดิสันคูลูเซฟซี่อาร์เซนอลนี่ไม่มีเดแคนไลซ์แน่ๆโอเดกาดลุ้นความฟิตดูแล้วก็ไม่น่าจะผ่านนะถ้าขาด2ตัวนี้ไปพร้อมๆกันนี่นั่นหมายว่ามีโอกาสที่สเปอร์จะเสมอในบ้านตัวเองได้นะนี่ขนาดอาร์เซนอลเขาทำท่าจะขาด2ตัวนี่ยังบุกมาได้เปรียบนี่ วูฟน้าแมวก็เชื่อว่าน่าจะยันนิวคาสเซิลอยู่นะ นิวคาสเซิลนอกบ้านถึงแม้ว่ากดไปแล้ว7แต้มจาก3นั้นนะทำไมว่าวูฟยันอยู่ ฮะ ให้เสมอคู่สเปอร์เสมอ 2-2 แล้วกันคู่วูฟเสมอ 2-2 2 คู่อ่ะนะ ส่วนบอลแชมเปี้ยนชิพเชื่อเวสต์บรอมวิชดีกว่านะฮะจะบุกเข้าวินได้นะฮะ ในเรื่องของบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษที่บ้านของพอร์ตสมัตนะฮะตามนี้เลยฮะเดี๋ยวรอลุ้นนะฮะคืนนี้น้องไก่กับปืนใหญ่ฮะใครจะเฮครับผม